พระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระมเหสีเจ้าจอมมารดาเจ้าจอมกี่พระองค์เป็นใครบ้าง เคยสงสัยไหมว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีทรงมีพระมเหสีเจ้าจอมมารดากี่พระองค์ ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าแท้จริงแล้ว พระเจ้าตากทรงมีพระมเหสีเจ้าจอมมารดาเจ้าจอมกี่พระองค์เนื่องจากบางพระองค์อาจไม่ได้ถูกบันทึกรายชื่อหรือกล่าวถึง เพราะไม่มีพระราชโอรสหรือพระราชธิดาสืบสาย หรือไม่ได้มีบทบาทด้านการเมืองมากนัก หากอ้างอิงจากลำดับสกุลเก่าบางสกุลภาคที่สี่สกุลเชื้อสายพระราชวงศ์กรุงธนบุรี ฉบับร่าง จะพบว่ามีการอ้างถึงพระมเหสีเจ้าจอมมารดาของพระเจ้าตากไว้เพียงเจ็ดท่านได้แก่ หนึ่ง สมเด็จพระอัครมเหสี หอกลาง กรมหลวงบาทบริจาหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าครอกหอกลาง พระนามเดิมก่อนขึ้นเป็นกรมหลวงบาทบริจา คือสอน พระอัครมเหสีองค์นี้คาดว่าอภิเษกสมรสตั้งแต่ก่อนพระเจ้าตากจะได้รับการแต่งตั้งเป็นพระยาตาก หากอ้างอิงตามอายุของกรมขุนอินทรพิทักษ์ พระราชโอรสองค์โต กรมหลวงบาทบริจาทรงอใจยุ่มาจนถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งและถูกปลดขั้นให้เป็นเพียงหม่อมสอน สอง กรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ ฉิม พระราชธิดาของเจ้าพระยานครศรีธรรมราช หนู โดยเจ้าพระยานครศรีธรรมราชได้ถวายธิดาองค์นี้แด่พระเจ้าตาก เนื่องจากพ่ายแพ้สงคราม สาม เจ้าจอมมารดาทิมพระธิดาของท้าวทรงกันดาร ทองมอน สี่ เจ้าจอมมารดาอัมพันธิดาเจ้าอุปราชจันเมืองนครศรีธรรมราช ห้า เจ้าจอมมารดาเงินไม่ปรากฏประวัติข้อมูล หก เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ธิดาของเจ้าพระยาจักรี เจ็ด เจ้าจอมมารดาเจ้าหญิงปรางอีกหนึ่งธิดาของเจ้าพระยานครศรีธรรมราช หนู ซึ่งถวายแด่พระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมกับกรมบริจาภักดีศรีสุดารักษ์ ฉิม ต่อมาพระเจ้าตากพระราชทานเจ้าจอมมารดาเจ้าหญิงปรางแก่เจ้าพระยานคร พัฒพระอุปราชเมืองนครศรีธรรมราช ขณะเดียวกันในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ก็ได้ปรากฏเจ้าจอมในพระเจ้าตากสินมหาราชอีกสี่คนซึ่งเป็นเจ้าหญิงของอยุธยาทั้งสิ้น ได้แก่เจ้าประทุม เจ้าบุปผา หม่อมเจ้าอุบลและหม่อมเจ้าฉิม
นึกได้หรือยัง
ทั้งหมดนี้เป็นรายพระนามพระภรรยาที่ปรากฏอยู่ในข้อมูลลำดับสกุลเก่า บางสกุลภาคที่สี่และพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเพียงเท่านั้นอย่างไรก็ดีมีข้อสันนิษฐานว่าพระเจ้าตากน่าจะทรงมีพระภรรยามากกว่าจำนวนที่ปรากฏในหลักฐานประวัติศาสตร์